ไม่ต้องใส่หมวกกันมั้ง
ใส่หมวกด้วยพี่อาร์ตใส่หมวกด้วย
ไปได้เองใช่ป่ะ น้องจับตรงโน้นเออ มันหล่อจริง
จะถ่ายวิดีโอไอ้ถ่าย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึง
จะถ่ายรูปด้วย
พี่ต้อมแป๊บนึง พี่ต้อมมองหน้าป๊าป๊าก่อน หนึ่งสองมองหน้าป๊าป๊า หนึ่งสอง โอเค สองนิ้วสองนิ้ว
กลับมาก็ถ่ายอีกทีนึง ตาม ไม่เข้าไปแล้ว หืม นี่แหละ ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยแล้ว โบกมือโบกมือหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย อุ้ย
โอ้